แล้วเราก็
ฮะ
อ๋อเน้นหน้าแฉะข้างล่างไม่ต้องแฉะ
นี่
ข้างล่างไม่เป็นไรครับไม่ต้องแฉะอย่างนี้ถือว่าพอแล้ว
ครับ
น้ำก็จะลงไปสักครึ่งหนึ่ง
อ่า
ของดิน
นี่
ครับ
อ๋อนี่เฮรันอยู่ในตู้อบเลยอะ
ใช่
เห็นไหมอยู่ในตู้อบ
หลับสะพืดเลย
แล้วตู้อบข้างล่างเนี่ยไม่ได้แช่น้ำนะครับเป็นทราย
ใช่ เป็นทราย
ที่บอกเฮรันเนี่ยได้ลุ้นนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยดูดิ
คนเพาะเมล็ดเขาก็ได้ลุ้นเงี้ยคือถ้า
เนี่ยดูดิ อ๋อ
สมมติชุดที่ซื้อผมไปสักชุดหนึ่งแล้วด่างขึ้นมาสักต้นหนึ่งสองต้นเนี่ยผมว่าเขาก็คุ้มละ
ฮะ
ถ้าเจอมัน
สวยขึ้นมา เราก็ต้องเก็บขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ย
ครับ
โชคแววเขาก็เป็นแชมป์ตั้งแต่เล็กเลย
ใช่ อันนี้เบอร์ 17
โอ้โห นี่ ใครได้ฝัก W17 ไปนี่ก็ประมาณนี้
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ได้ปล่อยเมล็ดไปมั่งป่ะ
ปล่อยไปปล่อยครับปล่อยแล้วเหลือถึงจะมาปลูก
ปล่อยทั้งนั้นเลย นะฮะ เนี่ยอันนี้แหละครับที่สร้างชื่อให้เฮียวุฒินะครับเฮียวุฒิทำเฮียวุฒิก็ ไม่ได้มาเพาะเมล็ดคนเดียวนะครับแบ่งปันออกไปแล้วทีเนี้ย มันไปสวยเด่นเป็นสง่าเขาก็เลยตามกลับมาหาเฮียวุฒิ โอ้ขนาดดูดิขนาดเบอร์เดียวกันนะมันก็ยังสีแบบ
ที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ใช่
ฮะ นี่ อันนี้ปล่อยไหม
อันนี้ยังไม่ปล่อยครับ <laughs> น่าจะเอาไว้ดูหน้าตาเขาหน่อย
เลยฮะ เห็นไหม ตั้งแต่เราถ่ายมานะครับเฮียร้าน ยังไม่มีตัวไหนเลยที่เฮียวุฒิบอกว่าอันนี้ผมสามารถแบ่งได้ เฮียร้านได้ยินไหมตอนนี้เราก็อยู่ที่สวน J&W Orchid นะครับหรือหลายๆคนก็รู้จักก็คือสวนของ เฮียวุฒินะครับคนที่ได้รับถ้วยพระราชทานนะครับที่งานเดอะมอลล์บางกะปิ วันนี้เฮียร้านทนไม่ไหวครับเลยต้องพากันมาเยี่ยม เขาเรียกว่าแชมป์ถ้วยพระราชทานฮะหลายๆช่วงนะครับคนอาจจะดูไม่ทันนะครับย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับตอนที่เราลุยสวนเรื่องราวต่างๆหลายอย่างนะครับพอมาถึงช่วงนี้เราจะให้ดูคือขั้นตอนการเพาะเมล็ดใช่ไหมครับเฮียวุฒิ
แบบการเพาะเมล็ดแบบง่ายๆครับ
ฮะ นี่
ความหนานี่มีผลไหมฮะความหนา
ความหนานี่ก็มีผลเพราะมันจะมีเกี่ยวข้องกับความชื้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้
อ๋อ
ที่สวนเราอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากมีถาดกระบะหรือว่าจะเป็นกลมเป็นกล่องกลมหรือเหลี่ยมได้หมดมีฝาแบบมีฝาปิดนะครับอันนี้บัวใส่น้ำเดี๋ยว
ครับ ครับ
บัวใส่น้ำมาพร้อมแล้ว
ควรอย่างน้อย สูงสักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูงสักนิ้วครึ่งหรือ2 นิ้วก็ได้ฮะ
อ๋อโดยประมาณ
เพราะเดี๋ยวพอเราลดน้ำลงไปเนี่ย พีทมอสเขาจะ ยุบลงไปนะฮะ
ครับ
อุปกรณ์ก็จะมีพีทมอส
พีทมอสนี่มียี่ห้อไหม
กล่องเพาะ ไม่ได้เน้นครับอะไรก็ได้ใช่
เลยครับ ผมเห็นบางคนที่เขียนอยู่เขาบอกต้องของเจียไตพวกอะไรแบบอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวฮะ <laughs> ไม่เกี่ยว
เกี่ยวป่ะ เออ
เราได้ไหนแล้วก็พอนั้นแต่บางคนถ้าไม่มีพีทมอสจะใช้หน้าดินก็ได้ครับ
ผม ครับ โอ้
ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
หน้าดินก็หาง่ายแต่เราก็ไม่รู้นะแต่พูดถึงพีทมอสเนี่ยเดินเข้าร้านเนี่ย
ครับ
ง่าย
ร้านต้นไม้เดี๋ยวนี้มีทุกร้าน
ครับ
ฮะ
แล้วเราต้องอัดเปล่าเราต้องกดไหม
เราไม่ต้องกดฮะเราเกลี่ยให้เรียบเสร็จแล้ว
เกลี่ยให้เรียบ
เราก็จะลดน้ำลงไปนะครับแล้วเราก็จะเขี่ยโรยเมล็ดลงไปง่ายๆครับ
นะฮะ ครับ
ขั้นตอน ไม่มีอะไรมากเนี่ยพอเราใส่พีทมอสลงไปแล้วก็ให้ความสูงได้ประมาณสักนิ้วครึ่งถึง2นิ้วเสร็จแล้วเราก็เกลี่ยให้เรียบ
ครับ
ครับแล้วเราก็จะลดน้ำลงไป ครับ
อันนี้ทำให้ดูเลยนะครับ
อื้อหือ
นี่มันก็จะยุบลงไปเอง
ยุบลงไปนิดหนึ่งใช่
นะฮะ
ฮะแล้วน้ำเขาก็จะลงไป น้ำจะลงไป ถ้าดูจากขอบฮะพี่ตุ้ยดูเห็นปะ
ครับ อ๋อนี่อยู่ข้างล่าง
ลงไปไม่ถึงก็สุดมาก
ครับ
นี่คือจบ
ไม่ต้องให้มันน้ำล้นนะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องให้น้ำขังนะเห็นปะมันยังมี มันซึมลงไปยังได้อีกครึ่งหนึ่งได้ซ้ำฮะ
ครับอ๋อเผื่อไว้เผื่อไว้
ใช่
เผื่อไว้
อย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็
ฮะ
อ๋อเน้นหน้าแฉะข้างล่างไม่ต้องแฉะ
นี่
ข้างล่างไม่เป็นไรฮะไม่ต้องแฉะอย่างนี้ถือว่าพอแล้ว ฮะ
ครับ
อ๋อ
น้ำก็จะลงไปสักครึ่งหนึ่งฮะของดิน
นี่
ครับ หลังจากนั้นเราก็
การเพาะเมล็ดสไตล์ของเฮียวุฒินะครับ
หลังจากนั้นเราก็โรยเมล็ดเลยง่ายๆ
นี่ อันนี้เมล็ดของใครชื่ออะไรยังไงบ้าง
อันนี้เม็ด
ของเฮียวุฒิเองหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นไม้ที่สวนหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็โรยเลย
นี่ โรยเลย
ครับง่ายๆเลยโรยให้ทั่ว
โอ้ผมเห็นบางคนเขาจิ้ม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 เป็นหลุมๆอะไรอย่างนี้
อันนั้นคือถ้าไม่น้อยอะครับทำได้แต่ถ้าเป็นพันๆ 2,000เนี่ยมันจิ้มไม่ไหว
อ๋อ นี่ครับ
อย่างนี้ประมาณกี่วันนะถึงจะงอก
<laughs> ประมาณสัก10 วันฮะ
10 วันแล้วไอ้พ่นเชื้อโรคชราต้องมีไหม
อันนั้นจะใช้ตอนเมื่อต้นโตแล้วเป็นใบแล้วครับ
อ๋อถ้าเล็กๆนี้ไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ
ไม่จำเป็นฮะ อันนี้เราเดี๋ยวเราก็ มาดูเกลี่ยไม่ให้เม็ดเขาติดกันนะฮะเพราะเวลาเขาขึ้นมาเนี่ยเราจะแยกยาก
อ๋อเดี๋ยวเขามาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวเก็บรายละเอียดที
ดูด้วยตาเปล่าว่าถ้ามันติดกันมากๆอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่
เราก็มา จับแยก
จับแยกให้ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ปลายไม้เสียบลูกชิ้นเขี่ยให้เมล็ดเขาอยู่ห่างๆกันนิดนึง
ครับ โอ้
เดี๋ยวตอนเรานำไปปลูกมันจะรากมันจะติดกันครับ
นี่
แต่บางคนเขาก็โรยแบบเยอะๆไปเลยนะ
ครับ
แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ฮะเสร็จแล้วตรงนี้จบแล้วเราก็จะใช้น้ำอันนี้ฮะอันนี้เป็นน้ำผสมน้ำยาเร่งราก
นี่ อ๋อ
ผสมน้ำยาเร่งราก
ครับ
แต่ถ้าใครไม่มีเอากระทิงแดงก็ได้นะ
ฮะ
มันก็ง่ายฉีดให้เมล็ดเปียก เนี่ย
อืม
ฉีดอย่างนี้เลยครับฉีด
แล้วถ้าไม่เร่งรากมันก็ขึ้นแต่จะขึ้นช้าหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าไม่ขึ้นเลย
ขึ้นครับแต่ ผมก็ไม่เคยวัดนะว่าเพราะบางครั้งผมไม่มีน้ำยางรากผมก็ฉีดแต่น้ำ
อ๋อมันก็ยังขึ้นอยู่นะ
เขาก็ขึ้นใช่ฮะ
อืมนี่
อันนี้ ก็คงจะดีกว่าไม่ใส่นะผมว่า <laughs> ฮะ
ครับ นี่ฮะ
เหมือนเป็นการ
เรียบร้อย
อันนี้เอาเมล็ดลงไปแล้ว
กระตุ้นนะ
ใช่
เรียบร้อยแล้วก็ ฉีดน้ำยาเร่งราก
ใช่ครับ
นะครับ
ต้น
เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาแค่นี้เสร็จแล้ว
ปิดฝา เรียบร้อยง่ายไหมง่ายมาก
โอ้โห
แต่ถ้าใครไม่มีพีทมอสผมบอกแล้วคือหน้าดินก็ใช้ได้
นี่ ครับ
เอาแล้วเวลาวางนี่ต้องให้อยู่บรรยากาศยังไงฮะนะ
อ๋อ นี่ไปดูบรรยากาศการวางเลยแล้วกันเอาให้ละเอียด
ผมมีโต๊ะกล้วยไม้ผมก็จะวาง
อ๋ออยู่ในใต้หลังคาของกล้วยไม้เลย
ใช่ ใช่ผมมีโต๊ะกล้วยไม้แต่ถ้าบางคนไม่มีก็อาจจะวางตรงไหนก็ได้
ครับ โอ้โห นี่ครับ ทุกคนเห็นกล้วยไม้อย่าเพิ่งตกใจนะครับย้อนกลับไปดูเทปแรกนะครับเฮียวุฒินี่คือคน
ที่
ทำสวนกล้วยไม้นะครับทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับส่งออกต่างประเทศด้วยแล้วก็มาชื่นชอบบอนสีแล้วก็กระโดดเข้ามาเลี้ยงบอนสีจนถึงทุกวันนี้
ครับ
ก็จริงๆไม่ถึงปีแต่ผมปัดให้เป็นปีหนึ่งนะฮะเอาไว้แบบนี้เลย
แบบนี้เลยครับ
กี่วันนะครับ
ประมาณ10 วันนะผมว่าก็เห็นเขาก็แตกไม่เกิน 10 วัน
10 วันแล้ว 10 วันนี้เราต้องเปิดไหมเปิดก็ได้ไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดครับ
อ๋อ
อันนี้จะเพาะแบบกล่อง
นะครับ ครับนี่ถ้าเป็น10วันแล้วก็จะอยู่ได้ประมาณไหนครับมีให้ดูไหม
ครับ อ่ามันจะมี
ถ้า10 วัน
ทางนี้ก็ได้ฮะ
นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือรังบอนของเฮียวุฒินะครับ รังบอนนี่เปิดให้คนเข้าชมไหมเนี่ย
ปกติก็เปิดครับแต่ช่วงหลัง ต้นไม้เราไม่มีขายฮะเราก็เลยไม่ค่อยได้ให้
ยังไงก็ รอในออนไลน์นะครับแล้วก็ติดตามเฮียวุฒิไปเรื่อยๆอ๋อ
อ่า อันนี้พอมันเป็นต้นแล้วเราก็
นี่นะครับ
พอมันเป็นต้นแล้วเราก็เปิดฝาออกจริงๆตรงนี้จะมีฝาปิดเหมือนกัน
ครับ
ฝาไดโซะ แต่พอต้นเขาขึ้นแล้วเราก็เอาฝาออก
นี่ ครับ นี่อ๋อนี่เฮียรันอยู่ในตู้อบเลยอะ
ใช่
เห็นไหม
เหมือนวัชพืชเลย
อยู่ในตู้อบ แล้วตู้อบข้างล่างเนี่ยไม่ได้แช่น้ำนะครับเป็นทราย
ใช่ เป็นทราย
นี่ครับผมพยายามถอด
อันนี้ก็จะเป็นโตแล้ว
อันนี้กี่วันนี่กี่วัน
อันนี้ก็ประมาณสักเกือบ2 อาทิตย์แล้ว2 อาทิตย์
2 อาทิตย์นะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ2
ครับ
อาทิตย์
อันนี้เขาจะโตแล้วก็จะเป็นสภาพนี้
พอโตมาแล้วและที่เห็นนี่คือกี่อาทิตย์ครับ
อันนี้เป็นเดือนแล้ว
อันนี้เป็นเดือน
ใช่
โอ้โห
เป็นเดือน
นี่
อันนี้คือเลือกต้นด่างๆไปปลูก
อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่เรามองว่าเมื่อสักครู่นี้เมื่อเทปที่แล้วครับที่เราเห็น
ใช่
ต้นที่เราไปปลูกอยู่
ครับเราก็จะเลือกต้นด่างๆจากถาดเนี่ยไปปลูก
นะฮะ โหอันนี้ได้แล้วเนี่ยเห็นไรไหมเนี่ย
อื
มีด่างๆติดๆเนี่ยได้แล้วโอ้ได้หลายต้นแล้วนะเนี่ย
ม
อย่างเงี้ยอันนี้ครับมันจะมีเหลืองนะ อย่างเงี้ยคือมัน
นี่
มี
อมเหลือง
ใช่มีป้ายเหลืองเนี่ยเราก็จะเอาขึ้นเขาขึ้นไป
นี่ครับ นี่ไม้เมล็ด
ครับ
แต่ก็เข้าใจอะนะบางทีเพาะไปอะมันอาจจะได้แค่ไม่กี่ต้น
บางทีเพาะทั้งถาดได้3 ต้น
ทั้งถาดได้3ต้น นะครับ โอ้นี่มันก็เหมือนกับลุ้นซื้อหวยด้วยใช่ไหมเฮียร้าน
ครับ
ใช่
ใช่
นะครับ โอ้โห
สำหรับคนงบน้อย
ใช่คนงบน้อยเขาก็ซื้อได้เพราะว่าเมล็ดราคา
สวยงามสวยงาม อู้ดูนั่นฮาร์ปนั่นน่ะสวยเลยน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้ได้ ใช่
โอ้โหเห็นไหมอันนี้ผมมีแววไหมถ้าเห็นแบบนี้
มีแววมีแววพอได้พี่ตุ้ย
มีแวว
อย่างนี้ก็อันนี้เขาจะด่างนะ
นี่
อย่างเงี้ย
นี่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 มีแววนะแบบนี้เนี่ย เฮ้ยมันสนุกนะเนี่ย
ครับ
เหมือนกับได้ลุ้นน่ะ ใช่ป่ะเฮระเนี่ยได้ลุ้นนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยดูดิ
คนเพาะเมล็ดเขาก็ได้รุ่นเนี่ยคือถ้า
เนี่ยดูดิ อ๋อ
สมมติชุดที่ซื้อผมไปสักชุดหนึ่งแล้วด่างขึ้นมาสักต้นหนึ่งสองต้นเนี่ยผมว่าเขาก็คุมละ
ฮะ
ถ้าเจอเป็นหนักจัดๆนี่เหมือนถูกหวยชุดเลยฮะ
โอ้โหดู นี่ นี่ดูขาวๆนี่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ผมตาถึงเว้ยผมเริ่มตาถึงแล้วนู่นอีกดอกหนึ่ง
นู่นต้นนั้น ต้นนู้นพี่ตุ้ยต้นนั้นสวย
โอ
อืม
้
อืม
โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ทุกอย่างเนี่ยได้ยินว่าเฮียวุฒิก็เพาะรหัสจดบันทึกไว้ทั้งหมด
ใช่ใช่ครับ
นะครับเพื่อการพัฒนาบางที เราจะคัดแล้วคัดอีกนะครับ ดูตัวอย่างหน่อยดูตัวอย่างหน่อย
เมล็ดก็ เดี๋ยวดูตัวอย่าง
ครับ
ครับ นี่ครับเป็นพวกที่ติดฝักอยู่
อ๋อนี่
โอ้สี
อย่างนี้อย่างตัวนี้ก็เป็นมณีแผงมณีล้อมเพชรแผงอะติดฝักไว้
นี่ครับ โอ้โหเฮียร้านเป็นไง
ฮะ
แล้วตัวนี้เอาอะไรเข้าฮะเนี่ย
มณีล้อมเพชรแผงตัวนี้ผมเอา น่าจะเอาเวสสุวรรณกับเอารัตนเทพ
อื
ไม้แล้วก็โทนชมพูเข้าไว้
ม โอ้นะ
เป็นไงเฮียร้านการเพาะเมล็ดยากไหม
โอ้นะผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะฮะก็ไม่ยากเลย ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียวุฒิด้วยนะฮะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงยังรวมทั้งไอ้การเพาะเมล็ดเนี่ยซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ ครับ อืม
เราก็มันก็เหมือนกับเป็นกระตุ้นเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งผมทั้งมือใหม่ด้วย
อืม
ยังไงก็ขอขอบคุณเฮียวุฒิด้วยฮะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
หลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้เห็น
ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ย
ใช่ อันนี้ไม้มีจำนวนน้อยอันนี้ก็เป็นไม้
ครับ
ครูปอเป็นคนผสมครูปอจิรแซ่อึ้งเป็นคนผสม
โอ้ ฮะ
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อว่ารัศมีจันทร์
อ๋อ
โอ้
ฮะ
รัศมีจันทร์
ใช่
โห
เนี่ยคอมแพค
นะฮะ
ชัดๆเลยนะตั้ม
เขาเรียกว่ามันเด่นๆก็คือเป็นสีเหลือง
เป็นสีเหลืองป้ายเป็นไม้ป้าย
สี ไม้ป้าย
ใช่
มันจะทำยากใช่ไหมไม้ป้ายนะ
ถ้าเคยถามแล้วค่อนข้างยาก
ป้ายเหลืองค่อนข้างยาก
เขาทำค่อนข้างยาก ครับ
ผู้ชมครับที่กำลังคุยอยู่นี่ก็คือแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับเลี้ยงมาปีหนึ่ง ให้กลมๆเลยณวันนี้นะวันที่
ครับ
on air เนี่ยให้เลยว่าปีหนึ่ง แล้วก็มาไกลขนาดนี้เพราะว่าเขามีสายตาบนพื้นฐานของ กล้วยไม้ ฮะกล้วยไม้กี่ปีนะครับ
4 ปีครับ
โอ้กล้วยไม้ก็ถือว่า
แต่เก่งเก่ง
เนี่ยแต่เก่งเก่งเก่ง นะครับเอาต้นต่อไป
อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองแผง
อ๋อ
เม็ดเขาจะหลุดเม็ดเขาจะหลุดไป
รัตนรุ่งเรือง
ใช่
โอ้